พี่ลองคิดดีๆครับ ให้พี่ลองคิดอะไรอีกครับพี่ว่าพี่ก็คิดมา พี่ไต่ตองมาดีแล้วนะ ไม่คิดว่ามันจะไม่มีปัญหาแบบนี้ด้วย ผมตัดสินใจเต็มที่แล้วครับ ผมว่าผมถามแล้วผมละเอียดแล้วนะ แต่กลับมาเป็นอย่างนี้กันทีหลังอะ ผมเลยงงว่าผมทำอะไรผิดไป เรียกรวมแลนเลยก็ได้เรียกทุกคนมารวมแลนเลย จากฉันนะ ไอ้เจว่าไงบ้างมึงตามไปยังไงพัด
คิดอุ้มพี่ไว้ดิพี่ เอาครับผม
ที่ถามตรงๆนั้นเราไม่โอเคกับการตัดสินใจของพี่หรือเปล่า
ผมเคารพการตัดสินใจของพี่นะพี่ เพราะว่าพี่ก็รับปากไว้แล้วด้วยอันนี้ผมเข้าใจพี่
อืม ปัญหาหลักๆเลยที่เราติดอยู่คือปอนกับเจถูกไหมครับตอนนี้
อ่าใช่พี่
ไม่ใช่ว่าไม่รักแก๊งแต่เขากลัวจะเป็นปัญหาของแก๊ง คือตอนนี้ไม่ได้มีใครมองว่าเขาเป็นตัวปัญหาของแก๊งเลยเว้ย คือตอนนี้ น้องมันน่าจะคิดไปกันเองว่าแบบ มันเป็นแค่สองคนมันที่ไม่โอเคหรือเปล่า เป็นปัญหาของแก๊งก็เลยตัดสินใจว่าจะออก ไปมา แฟนใครหรือเปล่า
โทษนะครับปอนอยู่ไหม
ไม่ พี่บอลจะไม่อยู่ปะไม่อยู่ครับไม่อยู่
อ๋อโอเคครับ
คนที่เหลือไปไหนหมดนะ เอ้ยเจมีใครตามได้ปะโหลโหล ฮัลโหลผัดว่าไงบ้างน้อง นานแล้วนะ ไอ้ผัดอยู่ปะเนี่ย มีใครอยู่วะเนี่ยฮัลโหลตรงเนี้ย
ว่าไงพี่
อยู่ครับ
เออเป็นไงบ้างเนี่ยตามไอเจมายังอะ ไอ้ผัดไปไหนเนี่ย
อะไรอ่ะทำไมเสียงคุ้นจัง
โหลโหล โหลโหล
ว่าไงคะพี่ลีซอค่ะ
เรามาหาใครจ๊ะลิลลี่ หนูมาหาใคร
มาหาพี่ปอนค่ะมาหาพี่ปอน
เด็กเด็กเสียปอนเหรอ
ใช่ครับใช่
นี่ไงมาพอดีเนี่ยไอ้ปอน
ไหนอะ
เนี่ยกิ๊กมึงมาหาน้อง
พี่ฮัน
<laughs> รู้ได้ไงเป็นพี่อะ
ดูจอพี่อยู่
ครับผม
อันนี้แก๊ง XD ได้รับคนไหมครับ
โอ้โหไอสัตว์รอเสียบเลยเหรอไอ้เหี้ย ทำไมครับ
อยากมาเข้าแก๊งครับ
เรามีของมีอาวุธมีอะไรไหม
ยังไม่ได้มีอะไรเลยครับแต่ขอฟาร์มอยู่ครับ
ตอนนี้น่าจะยังไม่รับครับ
นี่ใช่ไหมครับ
ครับผม
ต้องมีของใช่ไหมครับ
หลักๆน่าจะเอามีอาวุธก่อนครับ ใช่แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ประกาศรับครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับผมแม่งรู้งานจัดงานไวเหี้ยๆรอหมอหน้านี้
ทำอะไร ไป
พี่ซอเดี๋ยวเจมาพี่
โอเค
กดมันติดกดธง
โอ้ย
ไป
จบแล้วพี่จะจบแล้วบอก
ไป
อะไรเป็นอะไร
อะไรเมื่อกี้
เอาไปเบมาไปกี่เม็ดเอามา
ถามว่าเมื่อกี้ทำอะไรเพิ่งเป็นเรื่องดี
คุยกับฮันนี่ไงฮันนี่มาหายปอน
หรอ
161
เอาไปทำอะไร
ก็เอามาไงไวเบก็เอามาไงเดี๋ยวเขาดูแลให้ไงของเขาไง
ดูแลให้อะไรของเขาอะไรเขายืมเธอมา3 เม็ดเอง
อ๋อแล้วแต่แล้วแต่
กระเป๋าอะไร กระเป๋าอะไร
161
กล่องตีได้มา75กล่องมา
161หล่ำพี่
ว่าไง
นี่ ปวดหัวเนี่ยจะพักอีกแล้วเนี่ย
อะไร
แรมเงยทศจะพัก
อ้าวว่า
เรื่องปวดหัวอีกแล้ว เออเขาไม่ได้กล่องจูนเลยวะ
พี่ซอพี่ซอ
เอาว่า
มีคนจะมาขอเข้า
ใครอะ
เทมเพจ
ไป
เขาโทรมาหาผมอะ
ไปซะ
เขาบอกให้ผมบอกให้ผมคุยกับพี่
เทมเพจเลยเขาทำได้ไม่เฮไม่ใช่ไง
ยุบแล้วจะไม่
เมื่อกี้มีคนเดินมาแลนขอเข้าแก๊งกับพี่เหมือนรู้รอหมอจัดอะไอ้เหี้ยรอเสียบ
รู้ได้ไงพี่
ไม่รู้กับมันอะ
เห็นทะเลาะเราว่างหรือเปล่า
เรามองไงต่อพี่ยุบเลยดีไหมพี่
โอ้ยยุบอะไรก็ไปต่อดีเขาอยากออกก็ต้องให้เขาออก
โอ้ยผมปวดหัวว่ะผมว่าผมถามไปแล้วว่ามีใครพี่ก็ถามไปแล้วนี่ว่ามีใครอยากออกตามไหมใช่
พี่บอกแล้วว่าถ้าเขาออกอะมันก็มีคนอยากออก
ไม่เขาติดใจ เขาติดใจน้องมันติดใจว่าทำไมพี่กระหล่ำถึงถามแบบนั้นขึ้นมา
อ้าว
อืม
ก็มันต้องถามอยู่แล้วเพราะว่าคือพี่คุรุเขาก็ต้องมีสังคม
อืมเนี่ยถามว่าไม่ ถูกไม่ผมมาถามว่ามีใครไม่โอเคกับปอนไหมถ้าไม่ถ้ามีอ่ะผมจะเอาออกเลยแต่ไม่มีใครพูดไงตอนนั้นอ่ะ
เก็ตไหมใช่
แล้วเขาก็มันน้องมันก็เลยแบบอันนี้มั้ง
แล้วก่อน ตอนที่เขาไปตีบัตรอะเธอไม่ได้ให้พี่คุโรกับปอนคุยกันหรอแบบว่าเออขอโทษอะไรกันอะ
คุยแล้วให้มันคุยกันแล้วแต่ว่า ตอนแรกอะบอกว่าเออจะจากกันก็จากกันดีได้ไหมขอโทษขอโพยกันไม่อยากให้มีปัญหากันไม่อยากให้แซะกันถึงข้างนอกอีกแล้ว แต่
อืมแล้วปอนได้พูดขอโทษไหม
มันก็จบ <coughs> ไม่มีใครขอโทษใครเลยมันก็จบที่ว่ามันก็เหมือนพูดต่างพูดต่างเชิงแบบก็อารมณ์ว่าก็เราไม่ผิดอ่ะก็เนี่ยก็คุณทำเราก่อนอะไรประมาณเนี้ยมันเชิงประมาณเนี้ย
อืมแล้วทำไมล่ะ
พยายามอยากให้จบดีที่สุดแล้วเว้ย และนี่ก็คิดว่ามันจบไปแล้วด้วย
คือ แรมอะไม่โอเค แรมกับเธอไม่โอเคว่าทำไมถึงถาม ว่ามีใครอยากออกตามไหมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งแล้วทำไมถึงถามเรื่องเอาเรื่องย้ำเรื่องอาวุธของพี่คุโระทั้งที่ ตอบอกไปแล้วว่า ยังไม่เอาอาวุธพี่คุโระ แล้วทำไมพี่กะลำ
อ้าวพี่ อยากรู้ว่าอาวุธเป็นของที่เขาเติมกาชาหรือว่าเราดันให้ไง พี่ไม่รู้พี่ก็เพิ่งมารู้ว่ามันเป็นแค่รถใช่ปะล่ะ
อืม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  อืม
อืม แค่นั้นเอง
เพราะว่าแรมอะบอกว่าพี่คุโระอะพูดขอโทษแต่ไม่เห็นฝั่งปอนอะเอ่ยปากขอโทษเลยสักคำ
อืม
อืม แล้วมันก็เลย มันกับเธอมันก็เลยรู้สึกว่าทำไมล่ะไม่โอเคแล้วพอแบบว่า จะไปสภากันอะก็ไม่เห็นมีใครคุยกับพี่คุโระแบบว่าเออ เป็นไรนะพี่อะไรเงี้ยไม่เห็นมีใครเลยนอกจากย่าเห็นย่าคุยกับพี่คุโระคนเดียวนอกนั้นก็แบบ แบบเหมือนปกป้องปอนกันหมดอะไรเงี้ย ไปโอบปอนกันหมด เข้าใจว่าแบบ ช่องเขาบินอะไรเงี้ยย่าก็เลยบอกว่าเรื่องช่องบินนะไม่เกี่ยวเลยตัดออกไปเลยมัน เราไม่รู้ว่า มันเกิดจากเราหรือเปล่าหรือมือที่สามแต่มั่นใจได้เลยว่าพี่คุโรไม่ทำหรอก ก็พูดไปแบบนี้
อืม นี่ก็คุยกับพี่คุโรนะคนอื่นก็คุยนะนี่ก็เห็นคุยกันอยู่ ผมเขาก็ขอโทษพี่คุโรขอโทษนะครับพี่เขาขอโทษพี่คุโรบ่อยบ่อยมากเลย ขอโทษในที่ต้องตัดสินใจแบบนี้ คุยนะคุยปกตินะ คือตอนนี้น้องน้องมันอคติอะตอนเนี้ย
แรมกับทศอืมอาจจะเป็นอย่างนั้นอะเพราะว่า
ใช่ ตอนเนี้ยมันตอนเนี้ยหนึ่งเลยมัน
เป็นคนที่เข้ามาแล้วแบบทำให้พี่เขาต้องออกอะ
ใช่ใช่ใช่ตอนนี้น้องมันอคติกับไอ้ปอนกับไอ้เจแล้ว
ง่ายๆเลย
เรื่องนี้อะต้นเหตุอะ อยู่ที่ไฮ ไฮไม่โดนแบนอะ ไอ้ปอนก็ไม่ได้เข้ามาเรื่องแบบนี้คงไม่เกิด
อืมผิดที่ไฮไลท์
ต้องโทษไอ้ไฮเลย ถูก โดนแบนทำไม เพื่ออะไร
คือที่พี่ถามอ่ะเพราะว่ามันเป็นข้อสงสัย ทั้งคู่เลยทั้งเรื่องอาวุธแล้วก็ เรื่องคนออกแก๊ง มันเป็นแค่ข้อสงสัยอ่ะ
แรมกับทศคิดว่าพี่อะแบบว่าแบ่งฟักแบ่งฝ่ายอะไรกันไปแล้วอะอืม
ใช่
อืม
ใช่
โห สรุปนั่นแหละของพี่มันเป็นมันก็เป็นข้อสงสัย
คิดว่าไอ้เจไปคุยกับพี่ไปปรึกษาพี่หรืออะไรไปแบ่งพักคุยกันอะไรแบบนั้นอะ
อ่า
ใช่
ก็คุยในประเทศนี่แหละ
น้องน้องเออ
ไอ้ไอ้ไอ้อืม
อืม
ไอเจมันก็เลยไอเจด้วยความที่มันบอกว่าเห็นพี่อะอยู่กับผมมานานแล้วผมอะมันยังไม่ตื่นผมนอนไปแล้วมันไม่รู้ไปปรึกษาใคร มันอารมณ์ไอเจมันก็รักน้องมันก็เดือดแทนน้องมันน้องช่องบินหรืออะไรอย่างนั้นอะนึก feel ภาพออกปะ
อ่ะเอาจริงนะเว้ยสุดท้ายแล้วถ้าสมมติว่าปอนอ่ะคนที่ชื่อปอนใช่ไหม
อืม
ถ้าสมมติน้องมันไปแหลมและเล่นแหลมจริงๆอ่ะ คือถึงเวลาพี่รู้สึกว่ามันถ้าเล่นก็เล่นอ่ะเฉยๆอ่ะมัน
อืม
เท่านั้นเองอ่ะเออและที่พี่ถามมาเพราะว่าพี่สงสัยถ้าสมมติว่ามันเกิดเรื่องอย่างนี้อีก เราจะทำยังไงแล้วเพราะว่าคือพี่อ่ะไม่ได้พูดอะไรเยอะเพราะพี่อยากรู้ว่าเองอ่ะจะนำแก๊งไปทางไหน คือพี่อยากจะดู นั่นแหละ
อืม
อืม นั่นเองมันเป็นข้อสงสัยเพราะว่ามันก็เป็นเคสแรกที่แบบมีการออกแก๊งอะไรอย่างเงี้ย
อืมที่ผ่านมาคือเราคุยกันเราตกลงโอเคกันมันไม่มีการออกแต่ว่านี่คือการตัดสินใจที่หนักหนักใจพี่
ก็ต้องถาม ใช่
เพราะมันต้องเอาคนใดคนหนึ่งออกอะหรือไม่ก็ออกทั้งคู่อะ ถึงตอนนี้ผมถามน้องมันบอกว่าเออถ้าพี่เอาปอนออกไปด้วยพวกมึงจะโอเคกันไหมมันก็บอก
อืม
มันก็ยังไม่โอเคเพราะว่ามันก็ติดปัญหากับเจ แล้วตอนนี้น้องน้องน้องมันก็คิดว่ามันอะเป็นปัญหาส่วนน้อยเป็นเสียงส่วนน้อยที่มีปัญหามันก็เลยคิดว่ามันเป็นตัวปัญหากัน
ก็นั่นแหละพี่ถึงถามไง
มันก็เลยจะออกแต่พัก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคงถ้าจะพักกับผมคงไม่ให้พักอะคงให้ออกเลยอะ
อืมอืม
แล้วถ้าออกก็คงต้องอาวุธหายอะ เพราะว่าน้องมันตัดสินใจที่จะออกเอง
อืม
เหนื่อยว่ะ
เหนื่อยเรื่อง
นี่ไงพี่ปัญหาไง
เออน่า เหนื่อย มันอยู่ด้วยกันอีกนานอยู่แล้วอ่ะคือเรื่องที่หนึ่งอะไรอ่ะ เราอยู่แล้วอ่ะ เพราะว่าแค่ต้องทำไปเรื่อย
มันหลักเลยมันส่วนใหญ่ไอ้ที่แกล้งมาแตกๆกันเพราะปัญหาภายในนั่นแหละพี่ คนภายนอกมันทำอะไรไม่ได้หรอกพูดตรงๆถ้าภายในยังแข็งอยู่อ่ะ จะโดนตีจะโดนย้ำอาวุธหายทั้งแก๊งอะถ้าภายในมันยังรักกันอยู่อะมันไม่มีวันแตกหรอก
ๆอืม
อืม แล้วรอไอ้เจมาคุยอยู่ เริ่มต้นเดือนมาก็มีแต่อะไรก็ไม่รู้ อ่ะพี่
มันก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วเว้ย
เป็นไรกัน
ครับพี่
เปล่าเปล่าพี่เปล่าเปล่า
มีใครไม่โอเคไหมเนี่ย บอกพี่ทีเดียวได้เลยนะ
เบต้ามึงว่าไงอ่ะเบต้า
โอ้ย
ว่า
ถ้าไม่โอเคให้มาจบแค่วันนี้เว้ยเฮีย
อะไรไม่มีอะไรหรอก
มีอย่างหลังจากนี้ไม่มีอีกแล้วนะคือใครไม่โอเคมึงบอกกูเลย
หลังหลังโอเคไหมเพื่อน
อะไรกูไม่ได้ติดใจอะไรก็ยอมรับการตัดสินใจของทุกคนแค่นั้น
อ๋อ โอเคเพื่อน
โอเคน้อง
นึกว่าหลังไม่โอเคเพื่อน
ได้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 
โอเคโอเคโอเค
โอเคโอเคครับหลัง
โอเค
พี่ซอโอเคไหมพี่
กูไม่โอเคหรอก
ไอ้เฮียใครจะโอเควะคนออกแก๊งสามคนอะ วันหนึ่งอะ
พี่ฟูจิโอเคไหมพี่
โอเคน้อง
พี่
มายังเนี่ยทำไมมันนานจังอะ
โอเคค่ะเดี๋ยวกำลังไปค่ะกำลังไป โอ้เอ้ยเออ เออ โอเคโอเคเดี๋ยวกำลัง เดี๋ยวไปเลเวลล่างค่ะเดี๋ยวไปเลเวลล่าง
ทำอะไรอะ
เธอไปถือของแก๊งให้หน่อยดิเพราะตัวเขามันหนักอ่ะมันอันนี้ไม่ได้
ทำไมอะ
เขามาส่งของ
โอเค